กลับมาช่วงนี้อนุวัตจัดให้คุณหนุ่มจะพาคุณผู้ชมไปเปิบของดีของอร่อยแต่ว่าหาทานได้ยากอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เห็นอานุภาพความรุนแรงของคลื่นที่หาดไม้ขาวจังหวัดภูเก็ตแล้วนะครับ อันตรายมาก แต่วันนี้อนุวัตจัดให้จะลงไปหาของดีที่ชาวบ้านเขาบอกว่าอร่อยแต่ว่าหายาก ส่วนใหญ่พวกมันจะอาศัยอยู่ในทรายที่หาดไม้ขาวนี่แหละครับ อุปกรณ์สำคัญเขาเรียกว่ายองหรือว่าราวิง พี่สมบูรณ์กับพี่สุรยันมือหาจักจั่นชั้นเซียน หาพวกมันมากว่า 20 ปีแล้วจะสอนผมคุยหาพวกมัน เห็นนึกว่าง่ายนะครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วยากแล้วก็เป็นอันตรายจริงๆ ทีมงานเตือนให้ผมระวังหลายครั้ง แต่ด้วยความบ้าก็เป็นแบบนี้แหละครับ เกือบถูกคลื่นดึงลงทะเล พี่ทั้งสองเขาบอกนะครับว่าเวลาจับจักจั่นทะเลต้องระวัง หลายครั้งพวกเขาก็ได้รับอันตรายเพราะว่าความแรงของคลื่น บางช่วงเนี่ยจะมีการปักป้ายเตือนไว้ สี่ตียังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง พี่ๆเคยได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
มีไม้
ครับผม แล้วก็เนื้ออวนครับ เนื้ออวนจะไป พันที่ขาแล้วก็เชือก
อ๋อมันก็จะดึงเราลงไปด้วย
ครับ
ครับ
บางทีกำลังขึ้นกับพวกไม้ใหญ่ๆเนี่ย กำลังฉีดขึ้นมาที่ลำตัวขาของเรานะครับ คือตรงนั้นเราต้องดูต้องเสกตัวเราจำนวนเยอะทีเดียวครับต้องวางเยอะต้องระวัง
ดังนั้นวิธีการหาจักจั่นทะเลต้องรู้เทคนิคก้าวแล้วก็ถอยเวลาคลื่นมา ตาเนี่ยต้องสังเกตตาของจักจั่นทะเล พวกมันจะฝังตัวอยู่ในพื้นทราย หลังคลื่นซัดนะครับ ก็นำยองวางกั้นทราย จากนั้นก็ใช้เท้าเขี่ยทราย ให้พวกมันหลุดออกมาล่ะครับ ต้องเรียนรู้การผ่อนตามแรงคลื่น ไม่งั้นก็จะถูกดูดลงไปอีก คลื่นแรงก็ทำให้การถ่ายทำวันนี้ลำบากมากทีเดียวครับ เรียนรู้การผ่อนตามคลื่นแล้ว การเขี่ยทรายอยู่หลายครั้งก็ทำให้แขนและขาของผมเนี่ยอ่อนแรงมาก เพราะว่าวันนี้ใช้พลังเยอะทีเดียว
โอ้ใช้พลังเยอะ
ใช้แรงเยอะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
แต่ได้น้อยเอาใหม่
ผมเนี่ยยังไม่ละความพยายามนะครับลองอยู่หลายชั่วโมงท่ามกลางกำลังใจจากเวลาเย็นจนพระอาทิตย์ตกในที่สุดก็ได้จักจั่นทะเลนะครับ
เจอแล้ว
ขอเยอะหน่อย
นี่แหละครับชมหน้าของเจ้าจักจั่นทะเลคล้ายกับกุ้งแล้วก็ปูผสมกัน มีที่หาดไม้ขาวเยอะที่สุดชาวบ้านที่นี่จะจับมาขายตัวละ1 บาทเลือกเฉพาะตัวใหญ่นะครับจากนั้นก็จะส่งขายตามร้านอาหารวันละไม่ต่ำกว่า 1,000 ตัว ตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะเล็กกว่าตัวเมียครับ เหลืองๆที่เห็นก็คือไข่ของมันกินได้ทั้งสุกและก็สดซึ่งชาวบ้านก็ขอให้ผมกินสดแบบนี้แหละครับ เป็นไงพี่
เหมือนกุ้งครับ
วันนี้ไม่ไหวครับเพราะว่าท้องไม่ค่อยดีขอกินสุกดีกว่าครับ นำจักจั่นทะเลมาทำความสะอาดแกะเปลือกนะครับทำได้สารพัดเมนูทั้งชุบแป้งทอดยำจักจั่นแม่เห็นแล้วน้ำลายสองานนี้ต้องลองชิมรสชาติจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนปูกับกุ้งชุบแป้งทอดผสมกันมื้อนี้ทีมงานอิ่มอร่อยไปตามๆกันครับ กินเสร็จแล้วขออนุญาตไปเล่นน้ำเก็บภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่หาดไม้ขาวสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัตจัดให้สวัสดีครับ